ที่อยู่อาศัยของเสี่ยวเทียนหู ขณะที่ความโกรธเคืองเล็กน้อยของติงซานถูกทำให้เป็นกลางโดยคนพิการในการบ่มเพาะ พวกเขาต้องกลับไปหาเจ้านายของพวกเขาเหมือนสุนัขที่พวกเขาเพิ่งรักษาผิวหนังของตนเอง และขอความช่วยเหลือในการฆ่าหลินหยุนเทียน นายน้อยโปรดไว้ชีวิตอันไร้ค่าของข้าด้วย ข้าไม่ต้องการชีวิตสุนัขไร้ค่าของแก นายน้อยไม่ใช่ว่าข้าละเลยหน้าที่ของข้าไอ้สารเลวนั่นมันทรยศอย่างอธิบายไม่ถูก เฉิงซี่สามารถเป็นพยานให้ข้าได้ เสี่ยวเทียนหูบุตรคนที่สองของผู้อาวุโสนิกายสวรรค์โบราณ ขั้นตอนการกลั่นฉีขั้นที่แปด มันใช้พลังอันยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียวในการเอาชนะพวกเจ้า ไม่ต้องพูดถึงความจริงที่มันเคยเป็นคนพิการ เป็นเพราะว่าเจ้าเคยรับใช้เจ้านั่นมาก่อนเจ้ายังจะปฏิเสธที่จะรับความจริงไหม ถ้าเจ้ากล้าโกหกข้า ข้าก็อาจจะฆ่าเจ้าได้เช่นกัน ผิดแล้วนายน้อย หลินหยุนเทียนกลายเป็นคนพิการแล้วและข้าก็ไม่ได้รับใช้เขาอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีทางที่ข้าจะภักดีต่อเขาได้เลย เมื่อเขาลากข้าลงไปบนพื้นมันช่างน่ากลัวมาก มันทำให้กระดูกสันหลังของข้าหนาวสั่น แม้ว่ามันอาจจะดูไม่มากนักแต่ความแข็งแกร่งของเขานั้นมันช่างน่าหัวเราะเยาะอย่างไร้เหตุผล ฟังนะนายน้อยเครื่องหมายยังคงอยู่บนร่างกายของข้า แล้วเกี่ยวกับมันล่ะ เจ้ากำลังบอกว่าคนที่ไม่มีการบ่มเพาะสามารถเอาชนะเจ้าได้ เจ้าสุนัขไร้ประโยชน์ พาพวกมันออกไป นายน้อยได้โปรดยกโทษให้พวกเราด้วย เราควรจะเป็นตระกูลเสี่ยวได้อย่างไร นั่งบนจุดสูงของตระกูลหลินหากพวกเจ้ายังทำงานง่ายๆแบบนี้ไม่สำเร็จ ส่งอีกสองคนไปจับตาดูมันไว้ ครั้งนี้ข้าอยากจะเห็นมันด้วยตาของข้าเอง ไม่ว่ามันจะฟื้นหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่ว่านหลงจุนให้ข้ามา มันใช้งานกับข้าค่อนข้างดี ข้าได้ฝึกฝนเพียงเล็กน้อย และข้าได้กลับไปสู่ระดับที่สี่ของการเปลี่ยนแปลงฉีแล้ว รอยแผลเป็นบนร่างกายของข้าก็หายไปแล้วเช่นกัน พิษและองค์ประกอบที่ไม่ต้องการอื่นๆที่สะสมอยู่ในร่างกายของข้าก็หายไปแล้วเช่นกัน ร่างกายของข้ารู้สึกเบาขึ้นมาก มันเหมือนกับว่าตราประทับที่หนักที่วางอยู่บนร่างกายของข้าถูกถอนออก แม้ว่าพลังของข้าจะมีประโยชน์ โปรดอย่าใช้มันในสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ซ้ำไปซ้ำมา เจ้าเข้าใจไหมว่าตอนนี้มันเจ็บปวดแค่ไหน คราวหน้าต้องระวังให้มากกว่านี้ เฮ้ เจ้ายังฟังข้าอยู่หรือเปล่า รู้สึกดีจัง ข้ารู้สึกได้ถึงพลังที่ไหลเวียนไปทั่วร่างกายของข้า นี่คือความรู้สึกที่ดีที่สุดที่เคยมีมา ใช่แล้ว เจ้าอยู่ข้างในนานพอแล้ว เพียงแค่ออกมา นายน้อยได้เวลากินอาหารแล้ว นั่นมันงู เอ๊ะ อย่ามอง ไม่ใช่ ข้าไม่ได้ทำ นายน้อยเล่นกับงู อย่าคิดอะไรแปลกๆ เอาเด็กผู้หญิงคนนี้ออกไป สิ่งที่เจ้ากำลังมองหาอยู่อย่างไรก็ตาม เจ้าไม่ได้บอกว่าถึงเวลากินอาหารแล้วหรือ ข้าคิดว่าข้าได้ยินอะไรบางอย่าง นั่นอาจจะเป็นเสียงท้องร้องของข้า ข้าได้ยินมันอีกครั้ง มันไม่ใช่เสียงท้องร้องของท่าน วันนี้เรากินอะไร เต้าหู้และผัดผักกับโจ๊ก ภายใน2 เดือนเบี้ยเลี้ยงของนายน้อยลดซ้ำแล้วซ้ำเล่าส่วนที่เหลือผู้รับการฝึกหัดคนอื่น พวกเขากล้าได้ยังไงที่ปฏิบัติต่อนายน้อยของพวกเราเช่นนี้ เสี่ยวซุน ข้าจะไปรับเบี้ยเลี้ยงเอง สำนักงานบัญชีของนิกายสวรรค์ในอดีต ทำไมเจ้าเด็กหลินหยุนเทียนถึงมาที่นี่อย่างกะทันหัน หลินหยุนเทียน 1 ตำลึงเงิน ข้าไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมนิกายยังคงปล่อยให้ขยะแบบเขาอยู่ที่นี่ต่อ ข้ายังมี2 ตำลึงเงินในเดือนที่แล้ว ทำไมเบี้ยเลี้ยงของข้าจึงลดลงอีก เจ้าควรรู้สึกขอบคุณที่พวกเขาปล่อยให้เจ้าอยู่ต่อ เจ้าต้องการอะไรอีก เราใช้ทักษะในการวัดค่าอยู่เสมอ และตอนนี้เจ้าไม่มีค่าแม้แต่ตำลึงเดียว หุบปากซะ ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นคุณค่าของข้าให้ดู ข้าจะให้โอกาสเจ้าไปที่หินตรวจสอบวิญญาณ หินตรวจสอบวิญญาณซึ่งเป็นหินที่ดูดซับพลังงานทางจิตวิญญาณ จากนั้นจะปล่อยแสงสว่างออกมา ยิ่งพลังวิญญาณดูดซับได้มากก็จะยิ่งสว่างขึ้น เร็วเข้ามีคนมาดูมากขึ้น มันจะเป็นการแสดงที่ดี เป็นที่นิยมในหมู่นิกายต่างๆ เพื่อทดสอบทักษะของตน แจ้งนายน้อยเสี่ยวเทียนหัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ 5 บุคคลที่ไม่สามารถฝึกฝนพลังวิญญาณของพวกเขากำลังโจมตีหินวิญญาณ นี่เขากำลังพยายามหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเราควรตั้งหน้าตั้งตารอดูการแสดงนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ขั้นที่ 4 ของการปรับแต่ง นี่อัจฉริยะหลินหยุนเทียนกำลังจะกลับมาหรือไม่ อัจฉริยะเขากำลังกลับมาแล้ว ไม่มีทางข้าต้องรีบไปบอกผู้อาวุโสเซียวด่วน ศักดิ์สิทธิ์ พลังของเขากลับมาได้ยังไง มันเห็นข้า ไม่มีทางข้าคือเสี่ยวเทียนหูไม่มีสี่ชั้นตอนที่สูงกว่ารากฐานการบ่มเพาะของเขา ทำไมมีคนดูมันมากขึ้น คิคิคิตระกูลเสี่ยวความไม่พอใจระหว่างเราจะได้รับการจัดการในภายหลังเร็วๆนี้ ไอ้สารเลวจะได้ลิ้มลองนรกแน่นอน หลินหยุนเทียน ข้าไม่สนใจหรอกว่าแกจะได้รับพลังกลับคืนมาได้อย่างไร แต่แกจะไม่สามารถหนีออกไปได้อีกครั้ง